หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนการติดตามและประเมินผลการจัดการความรู้ของมูลนิธิโครงการหลวงกันไปแล้วนะครับ อีกกระบวนการที่พลาดไม่ได้เลยและขาดไม่ได้เลย ก็คือกระบวนการแสวงหาความรู้ การกลั่นกรองความรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการเผยแพร่ความรู้ครับ มูลนิธิโครงการหลวงก็ดำเนินการเหล่านี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์สุชนอธิบายกันดีกว่าครับ
ครับในส่วนของที่โครงการหลวงนะครับซึ่งเรามีบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่กับกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์การจัดการความรู้นี่ค่อนข้างจะเยอะ
ครับผม
นะครับขออนุญาตจะแบ่งเป็นส่วนนี้ว่าถ้าเป็นความรู้โดยใน
ครับ
นะครับหรือยากจะอธิบายนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูมิปัญญาหรือเป็นความรู้
เป็นประสบการณ์
ที่ฝังลึกประสบการณ์
ใช่
นะครับเราก็จะมีสองส่วนก็คือจากเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์
ครับผม
กับเจ้าที่ที่ทำหน้าที่ไปเป็นทีมพี่เลี้ยงหรือไปส่งเสริมนะครับความรู้ที่เขานำไปใช้นะครับการจัดการก็จะฝังลึกอยู่ในตัวเขานะครับความรู้อีกส่วนหนึ่งก็คือความรู้ที่เป็นความรู้ชัดแจ้ง
ครับผม
นะครับตรงนี้เราก็จะมีได้จากเรื่องการประชุมประจำเดือนการประชุมประจำปีการบรรยายพิเศษรวมทั้งเรื่องของการประชุมวิชาการ
ครับ
เนื่องจากว่าเป้าหมายหลักของที่โครงการหลวงเรามีการสนับสนุนเงินวิจัยเพื่อให้นักวิชาการไป วิจัยอย่างต่อเนื่องวิจัยเพื่อแก้ปัญหานะครับเมื่อได้องค์ความรู้ปั๊บเราก็จะมาถ่ายทอดมาเติมเต็มให้กับนักวิชาการของศูนย์และสถานีรวมทั้งนักวิชาการของงานบริษัทด้วยเพื่อที่ออกไปด้วย
ครับผม
ในส่วนนี้ผมจะขออนุญาตอธิบายเป็นคู่ๆแล้วกันนะครับระหว่างการแสวงหาความรู้แล้วก็การกลั่นกรองว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับเช่นเรื่องของการอบรมการถ่ายทอดความรู้จากผลงานวิจัยหรือการค้นคว้าตรงนี้เราจะได้ความรู้ที่จะนำไปใช้ในการวางแผนนะครับการผลิตการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับการใช้สมาร์ทโฟนหรือการใช้โซเชียลมีเดียนะครับตรงนี้ได้ความรู้ที่จะไปแก้ปัญหานะครับซึ่งผมเรียนมาบ้างแล้วนะครับ
ครับ
เวทีการประชุมของเกษตรกรในแต่ละศูนย์หรือแต่ละสถานีซึ่งในส่วนของตรงนี้หัวหน้าศูนย์หรือหัวหน้าสถานีจะเป็นประธานในที่ประชุมนะครับเราก็จะได้ความรู้ความต้องการหรือความพร้อมของเกษตรกรในแต่ละศูนย์สถานี
ครับ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ศูนย์และสถานีทำอยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องของ การรายงานผลการติดตามผลการเลี้ยงนะครับเราก็ได้ความรู้เรื่องการดำเนินงานเมื่อเทียบกับแผน
โอ้
นะครับว่าแผนที่แต่ละศูนย์สถานีที่เคยสัญญาเราไว้ว่าการจัดความความรู้นะครับเมื่อถึงจุดนี้แล้วได้ความรู้มาในระดับไหนได้ผลการเลี้ยงได้ผลการจัดการเป็นยังไงบ้าง
ครับ
การไปทัศนศึกษานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้ความรู้ที่นำไปพัฒนาไปปรับปรุงแล้วก็วางแผนการผลิตในแต่ละปีเราก็จะมีการประชุมสัญจร
ครับ
นะครับภายในจังหวัดเชียงใหม่ภายในพื้นที่ของที่โครงการหลวงอาจจะไปที่เชียงรายบ้างไปที่ไหนด้วย ไปที่ลำพูนหรือไปที่พะเยาตามศูนย์ของโครงการหลวงซึ่งเราจะกำหนดไว้ทุกสามปีนะครับเพื่อไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปแสวงหาความรู้กับเกษตรกรที่ผมพูดถึงว่าเป็นประสบการณ์เป็นภูมิปัญญานะครับของนักส่งเสริมก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีการไป
โอ้
ประชุมสรุปงานประจำปี ซึ่งตรงนั้นเกี่ยวข้องเรื่องของการจัดทำแผน ในเรื่องของการจัดความรู้เราก็จะใส่เข้าไปตรงนั้นด้วย
เรียกว่าองค์ความรู้เนี่ยมีเกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งเราต้องคอยแสวงหาจากกิจกรรมที่เรากล่าวมาเบื้องต้นเพื่อให้ได้การกลั่นกรองความรู้ที่ต้องการ
ครับนี่อาจจะเป็นความโชคดีของเราที่เราวางระบบไว้ว่าในส่วนของทีมงานที่จะมาเก็บข้อมูลทั้งหมดนอกจากส่วนของงานวิจัยและพัฒนาปศุสัตว์ที่เก็บเองแล้วก็มีหน่วยงานสนับสนุนจากสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงซึ่งเป็นคณะทีมเลขานะครับในขณะเดียวกันเดี๋ยวจะมีต่อไปก็คือว่าเขาก็จะทำหน้าที่ผลิตเอกสารเผยแพร่ออกไปด้วย
ครับ โอ้เรียกว่าเป็นการต่อยอดความรู้อย่างต่อเนื่องเลยให้ทั้งเกษตรกรแล้วก็ในตัวมูลนิธิโครงการหลวงเองและในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการเผยแพร่ความรู้ล่ะครับมูลนิธิโครงการหลวงดำเนินการอย่างไรครับ
ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็การเผยแพร่นะครับของมูลนิธิโครงการหลวงก็มีแนวปฏิบัติดังนี้นะครับก็ขอแยกเป็นสองระดับก็คือ ระดับเจ้าที่ของงานวิจัยและก็พัฒนาปศุสัตว์ของโครงการหลวงนะครับก็จะมีการทบทวนหลังการปฏิบัติงานนะครับซึ่งผมได้เล่าให้ฟังแล้วก็มีการประเมินผลการเรียนรู้ มีเรื่องของชุมชนนักปฏิบัตินะครับก็นำเกษตรกรที่มีผลการจัดการที่ดีเลิศเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมาถ่ายทอดต่อไปนะครับ ในส่วนของการสัมมนาความรู้ต่างๆนะครับการประชุมระดมความคิดเห็นนะครับซึ่งเราก็ทำอย่างต่อเนื่องการประชุมประจำเดือนนะครับซึ่งได้เล่าให้ฟังแล้วการประชุมสัญจรและก็การประชุมประจำปีที่อีกระดับหนึ่งคือระดับของเกษตรกรเราก็จะมีแนวปฏิบัติว่าให้เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับเพื่อนจากคนหนึ่งที่มีการเลี้ยงดีก็เล่าสู่เพื่อนอีกคนหนึ่งหรือเพื่อนอีกคนหนึ่งก็นำเข้ามานะครับเช่นกรณีที่เราประชุมสัญจรเราก็จะเลือกพื้นที่ที่เกษตรกรมีผลการจัดการความรู้ที่เป็นเลิศเราก็เอามาให้เป็นผู้ถ่ายทอดแลกเปลี่ยนแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะครับพี่เลี้ยงช่วยกำกับหรือเรียกว่าเป็นโคชชิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในส่วนของระดับของเกษตรกรนะครับเราทำปศุสัตว์ฟาร์มสาธิตนะครับอันนี้ก็ใช่เรื่องของกิจกรรม Field Day นะครับ Field Day นี้อาจจะเป็นเป็นอาจจะเป็นศัพท์ที่ไกลนิดหนึ่งนะครับ ศูนย์ไหนหรือสถานีไหนที่มีการจัดการความรู้ที่ดีทางมูลที่โครงการหลวงโดยเฉพาะงานปศุสัตว์ก็จะไปร่วมสมทบกับกิจกรรมอื่นๆวันนั้นเป็นวันที่เกษตรกรทั้งหมดจากศูนย์อื่นเข้ามาเรียนรู้กับเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นวัน Field Day ให้หนึ่งวันนะครับ ในส่วนของการเผยแพร่ในรูปแบบนะครับเรามีทั้งเรื่องของโปสเตอร์ที่ผมพูดถึงก็คือของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงที่เป็นหน่วยงานทำมีคู่มือการจัดการความรู้นะครับ แล้วก็อีกหลากหลายรูปแบบที่เราใช้อยู่ครับ
อย่างที่เราเห็นที่เราทำรายการอยู่ตอนนี้ก็คือกรณีศึกษาของมูลนิธิโครงการหลวงกับการจัดการความรู้ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้แบบหนึ่งด้วยนะครับท้ายสุดนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุชนมากครับที่มาให้ความรู้กับเราครับขอบคุณครับ จะเห็นได้ว่าศาสตร์ของการจัดการความรู้นะครับไม่ใช่แค่เพื่อการผลิตสัตว์ครับแต่เป็นการพัฒนาต่อยอดของคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนด้วยครับ